อยากให้คมพูดถึงคนที่เดี๋ยวดี เดี๋ยวก็ทะเลาะ 3 วันดี 4 วันไข้หน่อยค่ะนะครับ แล้ววนเวียนแบบนี้นะมาเป็นระยะเวลาหลายปี คือครูคมบอกแบบนี้ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย 3 วันดี 4 วันไข้ ความสัมพันธ์แบบนี้มันไม่เหลือความรักแล้ว ไอ้วิธีการแก้เนี่ย1ครับ คุณต้องปรับโทนเสียง ให้ต่ำลงครับ2ครับ ต้องปรับในเรื่องของบุคลิกภาพแบบปิด และเปลี่ยนมาเป็นการใช้บุคลิกภาพแบบเปิดครับ3ครับ ใช้คำพูดปลายเปิดครับ เพื่อละลายพฤติกรรมแฟนของคุณ คำถามแบบปิดคือคุณถามให้เขาตอบเพียงแค่ yes หรือ no กินข้าวยังอะกินกับไม่กิน ถึงบ้านหรือยังอะถึงกับไม่ถึง เหนื่อยไหมวันนี้ เหนื่อยกับไม่เหนื่อย คือมันเป็นคำถามแบบปิดไง แล้วบทสนทนาของคุณเนี่ยมันจะค่อยๆลดน้อยลงตลอด เพราะมันไม่มีอะไรจะคุยเลย เพราะคุณถามไม่เป็นครับ แต่ถ้าแบบเปิดคืออะไรเมื่อไรอย่างไร อันนี้คุณต้องจำไว้นะ 3.1 ครับ อะไร 3.2 ครับ เมื่อไร 3.3 ครับ อย่างไรครับ อะไรคือเพราะอะไรคุณถึงเลือกฉันเป็นคู่ชีวิตอ่ะ อีกฝ่ายก็จะเล่าอ๋อเพราะตอนนั้นคุณอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ หรือเพราะอะไรคุณถึงชอบเมนูนี้ เพราะอะไรคุณถึงชอบทำบุญกับที่นี่ คือมันบทสนทนาเนี่ยเวลาคุณถามแบบนี้คนมันจะต้องตอบ มาเยอะๆครับ เพราะมันจะมีเหตุผลหลายอย่างในการตอบให้กับคุณ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คนรู้สึกดีทันทีครับ เรื่องนี้จริงๆครูคมแนะนำให้ไปทบทวนในคอร์สสั่งรัก มันจะมี 9 ข้อห้ามทำ33 คำห้ามพูด คือเวลาคุณพูดแบบนี้มันก็ชี้นำสมองว่าฉันไม่ดีตรงไหนสมองอีกฝ่ายก็จะเริ่มคิดว่าเออมันไม่ดีตรงไหนวะอ๋อตรงนั้นเนี่ยมันใช้คำหยาบคายกับเรา ตอนนั้นเนี่ยมันก็ด่าแม่เรา ตอนนั้นเนี่ยมันก็บอกว่าครอบครัวของเราไม่ดี ตอนคือสมองอีกฝ่ายก็จะเริ่มที่จะไปขุดคุ้ยความไม่ดีของคุณมากขึ้น เกิดจากการตั้งคำถามของคุณเองครับ ที่มันเป็นข้อผิดพลาด เพราะงั้นเรื่องนี้เนี่ยไปทบทวนในสั่งรักนะครูคมอธิบายไว้หมดแล้วนะครับคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง 10 เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับเล่มที่1อีบุ๊ก100 ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่2 100 วิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่3 100 โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า 1,990 บาทเล่มที่4อีบุ๊ก100 คำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาทเล่มที่6อีบุ๊ก100 ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า 1,990 บาท อีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ ตอง9 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ